เดี๋ยว <laughs> โอ้ยยายตัดผมหลานกูเนี่ยฮะดูดิ ดู ไหนดูหน้าหน่อยให้เกียรติดูหน้าหน่อยสิ ฮะส่งอะไรเนี่ย ส่งอะไร ส่งอะไรก่อน <laughs> ส่งอะไรก่อน ไหนมาดูหน่อยสิ เอาส่งเอาผมมาดูหน่อย ส่งอะไร ส่งอะไรเนี่ย ไหน
ไหนทรงผมไหนชี้ดิยายตัดตรงไหน ยายตัดผมตรงไหน
<laughs> เดี๋ยวยายถามที่ตรงอะไรเนี่ย ไหน
ไหนยายตัดตรงไหนชี้ดิ
โอ
โอ้ยายตัด้ผมตรงไหน
ส่งอะไรเนี่ยฮะไหน <laughs>
อ้าวเก็บขวดน้ำเก็บ เก็บดิ
แล้วดู ทักกันทั้งตลาดหืม ส่งอะไรยิ้มก่อนไหนบายจุ๊บโอ้โห จุ๊บ <laughs> มาให้เก๋มา ฮะ รอด้วยอย่าหนีนะอย่าหนี หมดกัน เออส่งอะไรลูก ไหนเงยหน้ามาดูสิ โอ้โหกลมป๊อกอะ ใครกลมป๊อก ใครกลมป๊อก <laughs> กูด <laughs> เออ อะไรเนี่ย ฮะส่งอะไรเนี่ย ฮะ
มันเด๋อมากอะมันเหมือนไทก้าเลยอะ
เออ
ไทก้าก็สูงแบบนี้เลย
โห เอากะลามาครอบเลยนะเนี่ย
แล้วข้างๆเหมือนติ่งหูอะ
<laughs>
ข้างหลังเอ๊ะติ่งหูเลยอะ
เหนื่อยยังเข้าบ้านกันดีกว่าปะ เข้าบ้านกันเถอะ ไหนเอาน้ำทำอะไรไว้ในปาก กลืนลงไปเดี๋ยวนี้ อืมอืม อ่า
สนุกอะไอ้กาไอ้ขวดน้ำแบบนี้อะ
เอา ฝาฝาออกก่อนสิเออ
มันกินน้ำไม่หมดขวดเลย
นก นกครับลูก นกบิน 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 อือหือ หล่อเลยอ่ะ หล่อสุดๆอ่ะ ฮะ โอ้โห มีที่วางด้วย ไปไหน ไปไหน มันร้อน อย่าวิ่งไปโชว์ผมใคร ไปกลับบ้านร้อน ร้อนเนี่ยเห็นไหมร้อนเนี่ย ร้อนแดดแดดเปรี้ยงเนี่ยเข้าบ้านเร็ว ไปกินน้ำในบ้านนู่นร้อน อืมอืม ลุกเลยร้อน ให้ยายมาตีนะ โกด